สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันนะคะ หลังนะคะลาวพัฒนาออกนะคะ เบิ้ลหามนะคะ ตามสเต็ปวันพระไม่พลาดไม่คาดเคลื่อนนะคะ โอ้ดีใจกับท่านที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ แอดเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ เบิ้ลหามไม่น่าพลาดกันนะคะ ทุกคนนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย โอ้ยดีจนบอกศูนย์ศูนย์ เอ้ยสองสองนะคะสองสองนะคะ โอ้ย เอฟ ซี ที่ซื้อสองสามคงแบบว่าด่ามันแล้วนะ <laughs> เอาดีใจด้วยนะคะ กับท่านที่ได้นะคะสามแปลงเป็นเป็นแปด <laughs> สามแปลงเป็นแปดเนาะทุกคนเนาะมาดูนะคะ ผลหวยออกนะคะแปดสองสองนะคะสี่แปดนะคะ ซึ่งหลักร้อยเป็นแปดนะคะ ไม่หลุดนะคะ หลักร้อยหกตัวเราไม่หลุดเนาะนี่นะคะแปดก็เข้าไปเป็นตัวที่สองนะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะว่าที่จริงมันมันก็สูงนะคะ หลักร้อยมันก็ขึ้นมาสูงค่ะ ขึ้นมาสูงนะคะหนึ่งนี่ไม่น่าลงทุนนะคะหนึ่งนี่ไม่น่าลงทุนเนาะเพราะว่ามันมาน้อยนะคะ ก็ตามคาดนะคะ ตามคาด แปดสองสองสี่แปดนะคะแปดสองสองสี่แปดดับเรานะคะ ดับเราเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ ดับของเรานะคะ เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะแปดสองสองสี่แปดอู้กำลังวันนะคะกำลังวันปังมากๆเลยนะคะ ทุกคนกำลังวันของเรานะคะ ตารางของเราแตกหกตัว <laughs> แอดเห็ดมุนมีตีแหลกเมื่อเลยค่ะ แอดคิดคนกับของ <laughs> ว้ายสะใจอีซอยนักนะคะ เฮ้ยฝากแต่มึงสิเบิ่นพุ่นบาทนี่เห็นมึงเบิ่นอีกโลดวันพระ เบิ่นนี่นะคะจอบเบิ่นนะสายเบิ่นนะคะเอ้ย เสียดายนะคะแปดสามสามสามตัวนะคะเอ้ยแปดสามสามแปดสองสามเนาะ ดับเราเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ ดับเราเอาอยู่ทุกสูตรเอามาดูดับก่อนนะคะ ดับนะคะ ดับเดี๋ยวแอดให้ดูนะคะ ว่ามีตัวไหนเข้านะคะ โอ้ยจะเป็นเบิ่นหามคูงวดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเราต้อง ไอ้นี่สูตรหน่อยนะคะ ดับเรานี่นะคะ นี่วันพระนะคะ แต่ก็เป็นน่ากลัวนะคะแปดแปดสองสองนะคะแปดเออมันออกอะไรนะคะ ศูนย์ห้าสี่นะคะศูนย์ห้าสี่ แปดสองสองนะคะศูนย์ห้าสี่แปดสองสองล่างออกสี่แปดนะคะ บนออกแปดสองสองนะคะแปดสองสองเนาะ หมายถ้าสี่แปดสองโมเมนต์สีใดสามตัวอยู่ค่ะ แต่ถ้าแปดสองสองนี่มันมาหามนะคะ มาหามนอกจากสายลูดนะคะ ถึงจะรอดนะคะอ่าสูตรดั้งเดิมก็ไม่ทำให้ผิดหวัง โอ้ยภาวนากันอยู่บอกค่ะ สูตรดั้งเดิมนะคะ นี่จึ้งมากเลยนะคะ สูตรดั้งเดิม ดีใจนะคะกับสายลูดนะคะ โอ้ช่วงนี้นะคะ คิดเยอะไม่ได้นะคะ จริงค่ะช่วงนี้คิดเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่า อันตรายน่ากลัวนะคะ อันตราย โอ้ยแต่ว่าสอง สาม สี่นะคะ สูตรนี้มันเข้าดีอยู่เด้เนาะนี่นะคะให้ดูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดับนะคะ ทุกคนเราให้ดูก่อนของอาจารย์ปัญญาก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ แอดดีใจด้วยนะคะ ถูกกันไหมเนาะได้กันไหมเนาะค่ะ เบิ้ลหามนะคะ เบิ้ลหามเนาะแต่ว่าสูตรบนนี่ยังไม่ได้เลยนะคะ สูตรบนยังจับไม่ได้เลยทำยังไงก็ไม่ได้นะคะ เจอช่วงนี้นะคะ ตุ๊บปัดตุ๊บเป๋กันไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามีตัวไหนเข้าสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ ให้ดูดับก่อนนะคะดับบนนะคะ ดับบนแอดแปะไว้หนึ่งตัวนะคะ แปะไว้หนึ่งตัว เพราะว่าสูตรเอ่อสูตรที่สองนี่มันซับซ้อนหน่อยค่ะ มันคิดไม่ทันนะคะ ต้องรอในชุดสรุปนะคะ สูตรตัวที่สองนะคะ หลักสิบนะคะ หลักสิบแอดก็ยังไม่กล้าให้เกินหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าถ้าวันนี้นะคะ ถ้าวันนี้แอดให้มันก็ ห่วย ไม่ได้คิดด้วยสิ จะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ลืมแล้วคิดไว้อยู่นะคะ ลืม <laughs> จำไม่ได้ สมองไปหมดแล้วนะคะ กระทบกระเทือนมาติเอาหมานกันไหมเนาะวันพระนะคะ หลายๆท่านก็รูดเบิ้ลก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ อ่าแปดเก้านะคะ วันพระก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะแปดเก้าก็หนีไม่พ้นแปดพ้นเก้านะคะ วันพระนะคะ เลขวันพระอีหลีค่ะ มาดูเลขดับนะคะ ดับหน่วยบนนะคะ ให้ไปดับห้าแล้วก็ดับห้าแล้วก็สี่นะคะ บนห้าสี่นะคะ เอาอยู่ทุกสูตรนะคะ เลขดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรจึงมากๆเลยนะคะ ใครที่ไม่ดูเลขดับนะคะ นี่พลาดใหญ่หลวงเลยนะคะพลาดใหญ่หลวงเลยค่ะ โดยเฉพาะดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยซึ่งประหยัดงบได้เยอะเลยนะคะเก้าแปดนะคะ งวดนี้ให้ไปที่เก้าแปดงวดก่อนนี้ให้ไปที่ห้าสี่นะคะ ดับหลักหน่วยบนของเราแคปค่ะ แต่ว่าแอดขอแปะดับหลักร้อยไว้หนึ่งตัวนะคะดับหลักร้อยเพราะว่าสูตรที่สองนี่มันมันยากหน่อยนะคะ มันซับซ้อนหน่อยค่ะ แอดแอดใช้สองสามสูตรมาเทียบกันนะคะ มันต้องทำให้ละเอียดก่อนเนาะแอดก็ไม่รีบนะคะ ไม่รีบรอเพราะว่ามันมีชุดสรุปอยู่นะคะ อย่าลืมมาดูชุดสรุปนะคะ เพราะว่าแอดจะทำให้นะคะ สูตรแรกนี่เออยังยังพอไหวนะคะ แต่ว่าสูตรสองนี่มันต้องทำก่อนนะคะ ต้องทำตัวเด่นหลักร้อยออกมาก่อนนะคะแอดถึงจะรู้นะคะว่ามันจะเป็นตัวไหน แต่ตอนนี้อย่าว่าแต่เด่นเลยนะคะ <laughs> อย่าว่าแต่เด่นเลยนะคะเพิ่งรู้ผลหวยค่ะทุกคน เอาดับหน่วยบนนะคะ ให้ไปที่ดับเก้านะคะ ดับเก้าแล้วก็ดับแปดนะโอ้เป็นยังไงหมานกันไหมนะคะ สายรูดนะคะ สายรูดเท่านั้นที่รอดนะคะ ช่วงนี้นะคะ เบิ้ลหามกระจุยกระจายนะคะ เบิ้ลหามกระจุยกระจายดีใจด้วยนะคะ ดับนะคะ ดับสิบบนนะคะ ดับสิบบนให้ไปที่สี่ค่ะดับสิบบนให้ไปที่สี่นะคะ เจ้าแม่ไม่รอดค่ะวันนี้ แต่ว่าวินเจ้าแม่แตกสามตัวนะคะ โอ้เด่นล่างเจ้าแม่นะคะ ชนกับเด่นล่างแอดนะคะ เข้าไปที่แปดจริงด้วยเฮ้ย หวยงวดหน้าคอยสิเบิ่งเด่นล่าง บนบนยังไม่ได้นะคะ บนรอดูอีกสักงวดนะคะ เอ๊ะทำไมบนมันตามตูดเธอ ปินคือบอกว่าละค่ะบาทนี้ หวยหวยหวยมาอย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> หวยออกอยู่สองสามสี่หวยออกอยู่แค่นี้นะคะบนตอนนี้บนนะคะหวยเดินอยู่สองสามสี่นี่ทุกคน <laughs> สองสามสี่หวยมันออกอยู่แค่นี้ค่ะโอ้ย ทุกคนว่าแอดไก่สองสามแล้วงวดหน้างวดหน้าสองสามแน่นอนงวดหน้าสองสามมาแน่นอนนะคะหวานเจี๊ยบแอดแล้วแปดสองสอง <laughs> ถ้าสามสองสองนี่จะเลิศมากเลย เอานี่นะคะดับสิบบนสี่นะคะดับสิบบนสี่นะคะโอ้ยเจ้าเจ้าที่หายเยียงก็ศูนย์ศูนย์เก่านะคะเจ้าที่บอกเบิ้ลบอกหามนะคะโอ้ก็สิเบิ้ลพูดกระดักกระโดด <laughs> โอ้ยที่จริงแอดก็ไม่คิดว่ามันจะเบิ้ลถ้าเจ้าที่แบบว่าไม่ให้เบิ้ลนี่ก็คงสิบกล้าลงดิเฮ้ย โอ้จังใดจังอันแปดสองสองเนาะยังไม่หนีเบิ้ลอีกนะคะยังไม่หนีเบิ้ล <laughs> งวดหน้าก็สิเบิ้ลสิหามวัน วันจันทร์ก็เบิ้ลวันพุธก็สิเบิ้ลเบิ้ลหามเลยวันพุธนะคะวันศุกร์ก็เบิ้ลหามอีกโอ้เลือดวิลิสมาลาสแมนแตนนะคะทุกคนเอานี่นะคะสูตรที่สองนะคะแอดแปะไว้ก่อนนะคะสูตรนี้มันซับซ้อนหน่อยนะคะอ่ะให้ไปตัวแรกก่อนนะคะดับศูนย์ค่ะดับศูนย์นะคะงวดที่ผ่านมาก็ดับศูนย์ดับศูนย์หนึ่งนะคะเอาอยู่นะคะเอาอยู่เนาะ เอาอยู่นะคะศูนย์หนึ่งนะคะเอาอยู่นะคะสูตรที่สองแอดต้องทบทวนสูตรก่อนนะคะอย่าลืมมาดูนะคะอย่าลืมมาดูเด้อนี่นะคะแต่ว่าสูตรสูตรบนยังไปไม่ได้ยังดูสูตรล่างมาเลยค่ะถ้าสูตรล่างนะคะเปอร์เซ็นต์เข้าสูงเลยนะคะถ้าถ้าหวยมันไม่ไม่เบิ้ลนะคะถ้าหวยมันไม่เบิ้ลนะคะโอกาสจับได้สูงนะคะตอนนี้สูตรล่างน่าลุ้นได้กันอยู่บ่เนาะค่ะ เอฟ ซี ได้กันอยู่บ่ ได้กันอยู่บ่ไอเด่นบนสอง สาม สี่นี่ก็สวยนะคะสอง สาม สี่มาเด้งเลยนะคะสูตรเอ่อกำลังวันเนาะกำลังวันจึ้งมากๆเลยเข้าเด้งทุกงวดเลยนะคะเออทำไมกำลังวันเด่นกำลังวันเข้าดีดีๆค่ะทุกคน บนตอนนี้บนเดินอยู่สอง สาม สี่นะคะทุกคนดูสิสอง สาม สี่บนมันเดินอยู่สอง สาม สี่นะคะเอาเอาแล้วบอกแคปแล้วบอกค่ะดับศูนย์นะคะดับศูนย์ค่ะทุกคนได้กันไหมเนาะนะคะวันพระนะคะแปดก็ไม่หนีแปดเก้านะคะเอาไปเป็นข้อมูลค่ะทุกคนเอาไปเป็นข้อมูลนะคะสูตรแอดก็เข้าบ้างหลุดบ้างก็ก็ลองดูเด้อค่ะเอานี่นะคะวันที่ยี่สิบนะคะเออแต่เก้าหายเลยเนาะเก้าหายจากบนไปนานมากเลยนะคะหายเลยค่ะ นี่นะคะดับสูตรแอดนะคะหลักสิบล่างให้ไปที่ดับหกนะคะดับเอ่อ ดับสิบล่างสูตรของ เอฟ ซี นะคะให้ที่ดับสองค่ะแคปเลยค่ะของแอดดับหกนะคะแอดชอบดับสิบล่างตัวเองมากเลยนะคะตอนนี้นะคะเดินดีมากๆเลยนะคะ เอาแค่ตัวเดียวนี่แหละค่ะแอดไม่กล้าปล่อยสูตรละสองตัวนะคะก็ถือว่าสองตัวแล้วได้ของ เอฟ ซี หนึ่งของแอดหนึ่งนะคะ เออต่อแต่ว่าตอนนี้ชอบสูตรตัวเองเออชอบสูตรดับสิบล่างตัวเองเพราะว่าไม่เคยทำได้เลยนะคะไม่เคยทำได้เลยนะคะมีช่วงนี้แหละทำได้นะคะ แบบเพิ่นก็คือจังเพิ่นว่าเนาะค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวก็เก่งว่าสันกสิเมียนความเพิ่นบ่จักเนาะจ้ะเนาะ อ่านี่นะคะดับสิบนะคะดับสิบ ล่างนะคะอันนี้สิบล่างนะจ๊ะให้ไปที่หกนะคะให้ไปที่หกกับสองจากแคปเลยค่ะหกกับสองนะคะของแอนหกของ เอฟ ซี สองเนาะอันนี้คือรวมดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรนะคะเราก็จะมีดับคู่ให้ด้วยนะคะดับคู่ให้ด้วยเนาะโอ้ย เอฟ ซี ว่าใส่เก้าสองสามบักคักแอดว่าสันโอ้วาสนาเฮาบ่มีเฮ้ย <laughs> มันมาสองสองค่ะทุกคนแอดไปดูในคอมเมนต์นะคะที่จริงเห็นเขาคอมเมนต์ว่าแปดสองสามนะคะใจเต้นตุบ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  <laughs> ตอนไปลุ้นหวยเพิ่นเห็นเพิ่นพี่ว่าแปดสองสามมาสั่นแอด ใจใจเกือบเต้นออกมานองหัวใจค่ะโอ้ที่ไหนได้ไปดูผลแปดสองสองนะคะโอ้ยข่อยอยากย้อนไปด่าย่ายอันนั้นเด้วะ <laughs> เจ้าคือบอกว่าอันแทนที่สิออกแปดสองสามออกแปดสองเห็นแต่เพิ่นพิมพ์มาแปดสองสามนะคะแอดก็นึกว่าเขาบอกว่าผลหวยออกแปดสองสามที่ไหนได้เขาเชียร์เลขตัวเองค่ะ <laughs> เอานี่นะคะดับหลักร้อยค่ะให้ไปที่ดับศูนย์ก่อนนะคะอีกตัวหนึ่งแปะไว้ก่อนนะเอามาดูนะคะตัวไหนเข้าบ้างนะคะอาจารย์ปัญญานะคะเต็มๆนะคะเจาะน้อยตัวน้อยชุดมาแรงแซงทางโค้งนะคะมาแรงแซงทางโค้งนะคะตอนนี้อาจารย์ปัญญามาแรงมากๆนะคะเจ้าแม่เจ้าแม่ดรอปแล้วค่ะเจ้าแม่นะคะ โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นไปหนึ่งเปียดล่างบ่ค่ะเจ้าแม่นะคะเจ้าแม่แตกวินค่ะเจ้าแม่แตกวินนะคะแปดสองสองนะคะแปดสองสองนะคะ นี่นะคะแปดสองสองเนาะโอ้หกแปดสามนะคะหกแปดสามเอ๊ะโอ้ไม่ใช่นะคะนี่นะคะแปดสองสองค่ะทุกคนนะคะ สี่สี่แปดสองสองนะคะสี่แปดสองสองนะคะนางไม่มีสี่ในนี้นะคะแปดมาอีหลีเฮ้ย แปดมานะคะ เอามาดูเด่นของนางนะคะเด่นของนางนี่เนาะของอาจารย์ปัญญาก็เข้าเต็มๆนะคะอ่าสูตรนางเอกของข่อยข่อยก็ได้ขึ้นกันแล้วว่าข่อยก็ได้น้ำมูล่ะเออยิ่งเห็นของอาจารย์ปัญญาสองสามสี่อยู่นะคะ โอ้ยถ้าหลุดบนสองสามสี่หลุดล่างสองสามสี่โอ้แปดนะคะแปดมาจริงๆด้วยเนาะนี่เนาะ นี่นะคะเอาอีกแล้วนะคะเข้าอีกแล้วสายลูดนะคะโอ้เข้าดีเลยอ้าสองสามนะคะได้ไหมเนาะได้กันไหมนะคะสายลูดนะคะสายลูดเท่านั้นที่รอดนะคะช่วงนี้นะคะใครจะไปตัวไหนนะคะใครจะไปตัวไหนเนาะสายลูดเท่านั้นที่รอดนะคะสูตรดั้งเดิมอาจารย์ปัญญานะคะเข้าของหลานนี่จะเข้าเด่นล่างนะคะของหลานเข้าเด่นล่างอ่ะมาดูของแอดนะคะเข้าเด่นล่างนะคะเออเด่นล่างนางจึ้งมากนะคะเด่นบนตอนนี้ยังสับสนอยู่นะคะโอ้ยดูสิคะทุกคน อันนี้ชุดใหญ่ของเรานะคะ นี่เนาะแปดสามสอง แปดสามสามนะคะแปดสี่สองแอดไม่มีสองสองค่ะ เพราะว่าเราเราเลยแต้มมานะคะ โอ้เสียดายค่ะจ้ะ เนาะได้แต่เสียดายนะคะ นี่นะคะสามสอง สาม มันเน้นให้ข่อย โอ้ยอีซอย ได้รางวัลขางเคียงค่ะ ได้รางวัลขางเคียงตลอดเลยนะคะ สูตรนี้นี่ เห็นไหมคะมันออกสองสองนะคะ สูตรให้สามสามสามสองเนาะน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ดับนี่นะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรชอบนี่อ้าวนี่นะคะ เด่นนี่นะคะ เด่นล่างแอดนะคะ เด่นล่างแอดนะคะ แล้วก็เด่นล่างหลานนะคะ เพราะว่าแอดเอามาแค่ห้าตัวนะคะแอดไม่ได้เอามาทั้งหกตัวนะคะนี่นะคะ ชนแปดนะคะเออแปดมาหลักร้อยจริงด้วยเฮ้ย อันนี้ไม่มีสองนะคะ ไม่มีใครมีสองนอนี่นะคะสามหกเจ็ดไม่เข้าเลยนะคะ แปดสองสองนะคะ หลุดค่ะวายเป็นตะยานค่ะ ขนาดสี่ตัวยังไม่ได้นะคะสี่ตัววางตำแหน่งผิดนะคะ สี่ตัววางตำแหน่งผิดค่ะ หลักร้อยแปดนะคะ เข้าอยู่นะคะสี่แปดนี่ล่างเข้าตรงๆเลยนะคะ แต่ว่า แต่ว่าบนไปไม่ได้ค่ะ ถ้าหลักสิบไม่มีสองค่ะ หลักสิบเป็นหลักสิบที่หลุดนะคะ โอ้มันกับพ่อหลุดอยู่ด้วย มันไปไม่ได้ค่ะ หลักสิบมันหลุดนะคะ หวยมันออกแปดสี่สี่แปดนะสี่แปดสองสองนะคะ หลักสิบเราหลุดค่ะ หลักสิบไปไม่ได้นะคะ เอามาดูชุดสี่ตัวที่แอดจับให้นะคะสี่แปดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแปดสี่นะคะ อันนี้คือชุดสี่ตัวที่แอดจับให้โอ้ยดูทุกคนนะโอ้ยดูมันอยู่มันอยู่หลังเฮ้ยสี่แปดทุกคนตรงๆเลย เฮ้ยแอดเพิ่งเห็นนะเนี่ยสี่แปดนะคะโอ้ยเคยคือจับเก่งเถอะ โอ้นี่เนาะ โอ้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 งวดงวดก่อนนี่ก็เกือบเตะสองตัวโอ้ยไพ่สิบิจับได้เนาะแปดสองสอง โอ้เฮ็ดกับโบเมนพี่บา <laughs> ไพ่ไปจับโอ้นี่เบิ้งข่อยเน้นให้เบิ้งข่อยเน้นให้โอ้ไม่ได้นะคะ สองสองนี่แต้มสี่แต้มสองตัวเข้าแต้มสามตัวไม่ได้ค่ะแต้มสามตัวนี่มันคือแต้มสองเนาะไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ แอดเน้นให้เก้าสองสามนะคะเก้าสี่สามเก้าห้าสองนะคะ เน้นให้คู่ตัวค่ะยกเว้นตัวออกค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่มีสองสองนะคะไม่มีสองสองนะคะนี่เนาะเก้าสองสามฟัน สีซุยกับเสียดอยู่นี่แหละค่ะแอดมีทุกตัวนะคะนี่นะคะแต้มสี่นะคะเข้าที่แต้มสี่นะคะทุกคนนี่เด่นบนนะคะนี่เด่นบนสูตรนี้นะคะสองสามสี่นะคะนี่ เห็นบอเด่นบนสูตรนี้นี่สองสามสี่เนาะห่วยเอาเด่นบนสูตรนี่เพียงนี่โอ้เสียดายนะคะมันเกินมาหนึ่งตัวนะคะโอ้ถ้าตัวนี้ขยับมาถ้าสิบมันเป็นสองนะคะจะเลิศมากสองสามสี่นะคะเอ้ยมันเกินมาค่ะทุกคน มันคือลวงคือเลยมาแนวนี่บน อ่ะตอนแต่ว่าล่างนะคะคู่ล่างของเรานะคะมีสามสามมีสี่สี่นะคะ เอ้ยแต่ไม่มีสองสองเนาะน่าเสียดายมากๆนะคะสามสามสี่สี่ไม่มีสองสองบนนะคะจับยากเด้โอ้ยถ้ามาเบิ้ลนะคะจับยากมันต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะคะอ้าวนี่นะคะสี่แปดนะคะตัวเน้นนะคะตรงตรงเต็มเต็มนะคะนี่คือตัวที่แอดเน้นให้นะคะคือปากกาสีแดงเนาะแต่ว่าแอดไม่ได้เอาแต้มนะคะเออทำไมแอดไม่ได้เอาแต้มก็ไม่รู้นะคะ เออทำไมแอดก็ไม่เข้าใจนะคะทำไมแอดไม่เอาแต้มเนาะ นี่นะคะแอดเอาเอาเด่นล้านมาวงนะคะนี่สี่แปดนะคะสี่แปดตรงๆเลยนะคะเลิศนะคะจึงนะคะอันไหนละเด่นบนเด่นล่างล้านนะคะตอนนี้เด่นล่างล้านเดินนะคะเฮ้ยเด่นล่างล้านมันคุมหมดเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เด่นล่างหลานมันคุมนะคะมันคุมบนล่างเลยนะคะโอ้สูตรนี้น่าลุ้นเฮ้ย นี่นะคะมันเข้าบนด้วยด้วยนี่ เนี่ยมันคุมบนหมดเลยนะคะนี่มันคุมบนล่างเลยนะคะทุกงวดเลยดินี่ โอ้นี่นะคะนี่มันมาหลักร้อยนะคะนี่หวยงวดหน้างวดหน้าเราจับตามองนะคะจับตามองล่างนางนะคะเดินหลักร้อยค่ะเดินหลักร้อยค่ะทุกคนนี่เดินหลักร้อยนะคะสี่งวดหลุดหลุดหนึ่งงวดนะคะหลักร้อยนี่ห่วย นี่ให้เปลี่ยนเป็นเด่นล่างนะคะเปลี่ยนเป็นเด่นล่างเห็นบอเดินหลักร้อยค่ะทุกคนนะคะแล้วเนี่ยมันมาเดินบนด้วยนะคะเดินบนเกือบทุกงวดเลยนะคะมีงวดนี้ไม่เดินบนนะคะเอามันคือเป็นแนวนี่บานนี้เด่นบนหลุดด้วยค่ะถึงว่าละแล้วนะคะเด่นบนหลุดนะคะ เด่นบนบนหลุดนะคะไม่รู้นางจะทำยังไงแล้วบานนี้เจ้าของสูตรเนาะ เออนี่นะคะไปกันต่อนะคะมาดูเนาะอันนี้ก็นี่นะคะเข้าเข้าตัวนี้นะคะเข้าเข้าหลักร้อยนะคะตัวที่เราไม่ได้เน้นนะคะอันนี้พอแอดไม่เน้นมันติดดับนะคะแอดก็บอกอยู่มันติดดับมันก็เหลือเก้าตัวเดียวเออข่อยคือบ่เอาแปดขึ้นมาว่ะ เก้าแปดนะคะทุกคนปกติแอดก็จะเอาตัวอื่นมาแทนนะคะแต่แอดดันเอาหกแทนนะคะเพราะว่าเก้ากับหกเนาะโอ้ตารางแตกหกตัวนะคะตารางแตกหกตัวเลยศูนย์ ห้า สี่นะคะแปด สอง สองนะคะศูนย์ ห้า สี่ แปด สอง สองนะคะแอดก็เน้นให้ไปที่สอง สาม สี่นะคะสอง สาม สี่นะคะอาจารย์ปัญญาก็จึ้งมากๆเลยเนาะนี่ค่ะนะคะของอาจารย์ปัญญาเดี๋ยวเราก็ทยอยปล่อยสูตรให้เรื่อยๆนะคะเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมอ่ะทุกคนแคปเลยนะคะเลขดับทวนอีกรอบนะคะเลขดับทวนให้อีกรอบนะคะ เสียเอาจริงเลยได้ป่ะ เลขดับนะคะหลักร้อยให้ไปที่ศูนย์นะคะแอดแปะไว้หนึ่งตัวนะคะแปะแปะไว้หนึ่งตัวในชุดสรุปนะคะในชุดสรุปที่รวมดับนะคะอันนี้ดับหลักสิบล่างนะคะสิบล่างของแอดให้ไปที่หกของ เอฟ ซี นะคะให้ไปที่สองนะคะมีเสียงอยู่เนาะเสียงชัดเจนนะคะดับหลักหน่วยนะคะดับหลักหน่วยบนนะคะให้ไปที่ดับเก้ากับดับแปดนะคะสูตรที่หนึ่งให้เก้านะคะ เก้านะคะเก้ากับแปดค่ะทุกคนเก้ากับแปดนะคะหลักหน่วยบนนะคะ อันนี้นะคะให้ไปที่สี่นะคะดับสี่นะคะดับสิบบนดับสิบบนนะคะแอดยังไม่มั่นใจนะคะยังไม่มั่นใจค่ะทุกคนรอให้แอดมั่นใจแอดถึงจะมอบสองตัวให้นะคะแอดไม่กล้าวางหลายตัวนะคะเพราะของเรามันต้องเอาแบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มัน แอดก็ยังให้ดับหลายตัวอยู่หันแล้วแต่มันเห็ดบ่ได้ค่ะเราก็เอาความชัวร์ก่อนนะคะน้อยน้อยตัวนะคะแต่ดับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็โอเคกว่านะคะ น้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะที่คือจังเพิ่นว่าน่ะเนาะ น้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ <laughs> น้อยตัวแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังสิบอกอ้าวมาดูวันศุกร์นะคะ สถิติวันศุกร์นะคะ โอ้ เป็นอียังดอก หกสามศูนย์หนึ่งหกค่ะงวดวันศุกร์นะคะ นี่คือสถิติวันศุกร์แคปเลยนะคะ หลักลงหลักร้อยแคปไว้ดูค่ะ ที่เดินนะคะ วันศุกร์หนึ่งเดินเยอะนะคะ วันศุกร์นี่หนึ่งเดินเยอะเลยนะคะสี่นะคะ โอ้นี่นะคะ แต้มแต้มมันนะคะ นี่เราจะเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะคะหนึ่งกับสี่นำเลยนะคะทวนอ่าสามเบาแล้วนะคะสามเบาลงมาเอาอะไรก็ไม่ได้หรอกค่ะเพราะสองมันมาสองตัวนะคะสองมันมาสองตัวค่ะทุกคนเดี๋ยวเรารอดูสูตรอื่นๆนะคะ อันนี้เราก็ไว้ดูเป็นแนวทางมันก็เบิ้ลนะคะ มันก็เบิ้ลตามอันนั้นที่เราดูจริงๆเห็นไหมงวดก่อนนี่สามสามงวดนี้สองสองก็ข่อยยังหัวหวยค่ะค่ะ ผู้ใดซิล่าออกเนี่ยค่ะอ่าช่วงนี้นะคะ ไปเบาๆแล้วก็ลูดเอานะคะ หรือว่าไปแค่ตัวเดียวนะคะ พอได้ลุ้นกับเพื่อนนะคะ ทุกคนพอได้ลุ้นกับมูกับผัวเพิ่นเด้ออย่าสิแบบว่าทุ่มทุนสร้างค่ะ แต่ถ้าใครจับได้จับเก่งนะคะ อัดลูดค่ะ ถ้าใครจับเก่งนะคะ หรือใครจะอัดรูดนะคะ ก็จัดเลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาดูนี่เด้อโอ้ยแอดคือหมักตารางแอดทำตารางแอดมุนมีตีแหลกเหมือนแอดจับค่ะ <laughs> คอยจับเองคอยคอยเฮ็ดมุนมีตีแหลกเมิดนะคะ ขออภัยเด้อค่ะพอหวยออกมาอุ้ยตายแล้วว่าซะ <laughs> หวยออกมาแล้วเออเราก็ติ๊กเอานะคะนี่นะคะ เปลี่ยน <laughs> เอาปากกาอะไรละติ๊กเคยมันคือมุนมีตีแหลกแท้เอานี่ล่ะค่ะ แอดขออภัยด้วยแอดจับเอาเองแอดนะคะแอดก็เฮ็ดไปทั่วทีบแอด <laughs> แล้วดันใช้ปากกาสีเข้มด้วยนะคะ โอ้ย เอฟ ซี ว่าจะเห็นอย่างดอกแอดเอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ